สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมีรถเบนซ์ ML นะครับ คันนี้เป็นตัว ML 250 ดีเซลปี 2012 AMG แท้ๆทั้งคันเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ารถสวยกริบเลขไมล์น้อยไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับตัวรถของ ML 250 นะครับ สีเขาจะเป็นสีดำเดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลขับ 4 4MATIC ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ การันตีสภาพได้เลยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ สีเขานะครับ เวลาโดนแดดจะเป็นสีดำมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีสันเงาๆฉ่ำๆสวยงามมากๆครับ สีคันนี้ผมตีให้เลยนะครับ ประมาณ 90%นะครับ ฝากระโปรงเขาจะมีลวดลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องดักลมให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ ML นะครับ ไฟหน้าเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ คู่หน้าสวยๆ กรอบโคมไฟใสๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้าเลยนะครับ ถัดมากระจังหน้าครับโครเมียม 3 ชิ้นตรงกลางใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าทรง AMG ด้วยนะครับ ดาวตรงกลางสวยๆ แบบนี้ครับ แล้วก็มีในส่วนของดาวตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะครับ แล้วในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ก็เป็นกันชนหน้าของ AMG นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ติดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีกถึง 6 ตำแหน่งเลยนะครับ ตะแกรงรังผึ้งไม่มีแตกหักเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด้านล่างเขาจะเล่นด้วย detail ในส่วนของสีโครเมียมด้วยนะครับทำให้ตัวรถตัดกับสีดำมากๆนะครับ ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับด้านหน้าหล่อเหลามากๆเลยนะครับ ML นะครับผมบอกนิดนึงครับเขาจะผลิตสุดแค่ปี 16 นะครับ แต่คันนี้เป็นปี 12 ได้ชุดแต่ง AMG ทั้งคันแท้ๆแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อเขานะครับก็เป็นล้อ AMG ด้วยนะครับ ขนาดขอบ 20 นะครับ รัดคู่กับยางโยโกฮาม่านะครับ ไซส์ยาง 265 50 R20 นั่นเองนะครับ ได้ยางปีใหม่ยางปี 23 เลยนะครับ และล้อ AMG ก็เป็นล้อแท้เลยนะครับ เบรกก็ได้เป็นเบรกเซาะร่องแบบนี้นะครับ หล่อๆเลยครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ของ Blue Efficiency นั่นเองนะครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ ก็เป็นบันไดทางขึ้นแบบ AMG เช่นกันนะครับ นี่ครับ แล้วกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปตัว C ให้แบบนี้นะครับ เส้นสายทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขอบยางสวยงามนะครับ ไม่มีสึกกร่อนนะครับ กระจกนะครับก็เป็นกระจกเบนซ์ทุกบานเลยนะครับ rack หลังคาก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ไม่มีซีดไม่มีจางไม่มีลอกนะครับ หลังคาก็ไม่มีจางไม่มีด่างเช่นกันนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับด้านข้างตัวรถของเขานะครับ รถ MLW 166 น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณสักเกือบ 3 ตันเลยนะครับ แต่เครื่องตัวนี้นะครับทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับขี่สบายนะครับ วิ่งทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อดีกว่านะครับ ไฟท้ายเขานะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ สวยงามนะไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นกันนะครับกรอบไฟสวยๆเลยนะครับ โลโก้เบนซ์สวยงามเงาๆฉ่ำๆนะครับ และคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยให้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เห็นเด่นชัดมาแต่ไกลแน่นอนนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นกันชนของ AMG เช่นกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกถึง 4 ตำแหน่งนะครับ กันชนสวยงามนะครับ แล้วก็มีในส่วนของปลายท่อนะครับ เป็นแบบ AMG ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังตัวรถของเขานะครับ ดูบึกบึนแข็งแรงมากๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายตัวรถก็สวยงามเช่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับสีคันนี้ให้ประมาณ 90 บวกบวกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ เอาไปขับใช้งานหล่อๆกันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ ฝาท้ายของเขานะครับ ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ นี่ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับสักราชเดิมสวยงามเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet อีก 12 โวลต์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็เนียนๆนะครับ หลังคาก็ตึงๆนะครับ ไฟในเก๋งติดครบทุกดวงครับ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยครับ รถจอดในร่มตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวของด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เรามาเปิดด้านล่างดูกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับยางอะไหล่ก็ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ เส้นเขายังอยู่เลยนะครับ ขนยางยังอยู่อีกเยอะเลยครับ ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ โครงสร้างเขานะครับ ซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์ทุกอย่างคมๆกลมๆสวยๆนะครับ ขอบยางนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ ขอบยางสวยงามเลยนะครับ พลาสติกตรงโครเมียมก็ยังไม่ถูกแกะเลยนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ สภาพแบบนี้ผมกล้าการันตีเลยครับ ว่าหาได้ยากมากๆแล้วนะครับสำหรับ ML 250นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ นี่ เพียงแค่จิ้มนะครับ ก็จะลงมาเองแบบนี้นะครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถของเขานะครับ ก็เป็นภายในสีดำนะครับ หนังสีดำเดิมๆเลยนะครับ หนังทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ stitching ทุกอย่างนะครับ ยังเนียนคมๆกลมๆแบบนี้ไม่มีฉีกขาดนะครับ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับ กับเบาะหนังสีดำดูลงตัวมากๆนะครับ ปีกเบาะนะครับ แน่นๆแบบนี้นะครับ ไม่มียวบเลยนะครับ และเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับ8ทิศทางเลยครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ที่ข้างประตูเลยนะครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีลอกเลยครับ โครงสร้างของเขานะครับ นี่น็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับเพจ WDC 166 อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ นี่สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยน็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ scuff plate Mercedes-Benz นะครับ สวยงามอยู่ครบไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ แป้นเหยียบของเขานะครับ ก็เป็นแป้นเหยียบแบบ AMG เช่นกันนะครับ สวยงามครับ แล้วคันนี้นะครับผมบอกนิดนึงนะครับเขาติดกล่องคันเร่งไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ครับกล่องคันเร่งไฟฟ้าครับจะช่วยในการขับขี่รถแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้ผมกล้าการันตีขับขี่สนุกแน่นอนครับเรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับ ดึงยากนิดหนึ่งนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คครับ สวยงามนะครับ กลมๆเนียนๆแบบนี้นะครับลูบไปไม่มีสากแน่นอนนะครับโครงสร้างเดี๋ยวจะเขียนในสัญญาซื้อขายได้เลยนะครับว่าโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% เต็มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับเอาละครับเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจโครเมียมมี2ดอกนะครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 137,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับไมล์170,000สำหรับตัวรถปี 12 ก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับใช้งานดูแล maintenance ตลอดรักษาเป็นอย่างดีจอดในร่มด้วยนะครับกรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆใสๆนะครับแต่เรือนไมล์เขาจะเป็นแบบไมล์นะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวรถนอกนั่นเองนะครับ1ไมล์ก็เท่ากับ3กิโลนะครับแต่ข้างบนเขาจะบอกเป็นกิโลให้นะครับในตัวเลขของดิจิตอลครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับก็สวยงามนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าบอกให้ด้วยนะครับคอนโซลไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับช่องแอร์อยู่ครบหมดนะครับฟันไม่มีหลอครับรัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับโครเมียมเขาจะลากยาวจนถึงสุดขอบประตูเลยนะครับแล้วในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับเขาก็ติดหน้าจอใหม่มาให้ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM MP3 AUX ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าหน้าจอเก่าเขาจะฝังอยู่ด้านในนะครับแต่เขาจะเล็กกว่าตรงนี้นะครับอันนี้หน้าจอเขาจะใหญ่เลยนะครับประมาณสัก7นิ้วได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับนี่ มีเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับ แล้วหน้าจอนี้นะครับก็สามารถเล่นแอปต่างๆได้นั่นเองนะครับนี่ครับมี YouTube Google Google Map นะครับสามารถดู Map ได้ตามที่หน้าจอเลยนะครับสะดวกสบายมากครับถัดลงมานะครับปุ่มควบคุมวิทยุต่างๆอยู่ครบหมดสวยงามไม่มีแตกหักไม่มีลอกครับฟังก์ชันต่างๆนะครับเขาก็จะมีปุ่มเบาะอุ่นนะครับปุ่ม traction control นะครับกันลื่นครับไฟฉุกเฉินปุ่ม Eco นะครับปุ่ม parking sensor นะครับเวลาถอยจอดเขาจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มเบาะอุ่นด้านขวานั่นเองนะครับออปชันคันนี้เขาค่อนข้างจัดมาเต็มเลยนะครับระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวา2ฝั่งเลยครับแล้วด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีที่เสียบ power outlet อีก1ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีที่ใส่แก้วอีก2ใบนะครับแล้วถัดลงมานะครับก็จะเป็นโหมดขับขี่ต่างๆนะครับ ESM นั่นเองนะครับ E Eco นะครับ S Sport M ก็ Manual นะครับสามารถเล่น Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์เองตามใจชอบได้ครับด้านข้างก็จะเป็น DSR นะครับใช้สำหรับลงทางลาดชันครับด้านข้างก็จะเป็นเมาส์นะครับควบคุมหน้าจอตรงกลางได้เลยนะครับนี่ ที่เท้าแขนนะครับสวยงามเรียบเนียนเลยนะครับหนังสีดำเดิมจากโรงงานเปิดมามีช่องใส่ของให้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันต่อนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับ multifunction 2ฝั่งใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับเขาได้จากการหุ้มคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเจ้าของไม่รักรถเขาจะไม่ทำแบบนี้แน่นอนนะครับ อันนี้คือจัดมาค่อนข้างเต็มเลยนะครับ แล้วเกียร์ของเขานะครับก็เป็นเกียร์แบบใหม่แล้วนะครับ เป็นเกียร์7 สปีดนะครับ อยู่ที่ตรงพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เกียร์จอดนะครับ เพียงแค่เรากดจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นเกียร์จอดนะครับ ดันลงมาเป็นเกียร์เดินหน้าครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเกียร์ว่าง ดันขึ้นให้สุดนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ถอยนั่นเองนะครับ จอดก็เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเองครับ ใช้งานง่ายนะครับ 7 เกียร์คันนี้ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ ขับขี่สนุกครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift ให้เล่นด้วยนะครับ นี่ Paddle Shift ทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ใช้งานได้ทั้งหมด แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นก้าน cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลครับ เสา A เสา B ครับ สวยงามเลยนะครับ เสา A เสา B ขาวๆเนียนๆแบบนี้ครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ที่บังแดดนะครับ เปิดมามีไฟติดให้ชัดเจนนะครับ ฝั่งคนนั่งครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันครับ นี่ครับ เปิดมามีไฟติดให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นให้ด้วยนะครับ ไฟในเก๋งนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับ นี่แล้วก็ไฟอ่านหนังสือนะครับ ก็ติดครบหมดนะครับ รถคันนี้นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทั้งหมดเต็ม 100%นะครับ ช่องใส่ของนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือตั้งแต่จากโรงงานมาอยู่ครบเลยนะครับ หลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังเบาะก็ยังสวยงามเลยนะครับ แทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ เบาะสวยงามมากๆนะครับ เนียนๆเดิมๆจากโรงงานนะครับสักหลาดพรมด้านล่างก็ยังสวยงามอยู่ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นั่งสบายมากครับ ขาผมเหลือเยอะเลยนะครับ หัวผมก็เลยเยอะเช่นกันนะครับ ตะข่ายนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอครับ มีที่ใส่ของให้อีกเล็กน้อยครับ ด้านล่างก็จะมีที่เสียบ power outlet อีก 1 ตำแหน่ง 12 โวลต์ให้นะครับ ที่เท้าแขนครับ สวยงามเรียบเนียนมาพร้อมกับที่ใส่แก้วให้ด้วยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ถือว่านั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับ ML 250 นะครับ โครงสร้างของเขานะให้ดูกันอีกนิดนึงนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆ สวยๆ ทุกจุดเลยนะครับ รถคันนี้กล้าการันตีได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันแบบ 100%นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพับเบาะกันให้ดูนะครับ วิธีการพับของเขานะครับ อยากให้แบบ 60-40 นะครับ พับง่ายๆเลยครับ ดึงสลักตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เพียงแค่กดสลักตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ เบาะก็จะลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปพับฝั่งด้านนู้นให้ดูด้วยนะครับ วิธีการพับของเขานะครับทำเหมือนเดิมครับ ดึงเข้าหานะครับ นี่ ก็จะได้เบาะแบบลาบยาวเลยนะครับ เก็บสัมภาระได้แบบเยอะมากๆ ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะครับ ใช้ขนคนก็ได้ขนของก็ได้นะครับ และ ML นะครับก็จะผลิตสุด และ ML นะครับเป็นรถที่แบบคุ้มค่ามากๆนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับ มั่นใจในการขับขี่แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,200 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 204 แรงม้าเลยนะครับ การบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณ 15-16 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับสำหรับรถหนักประมาณเกือบ 3 ตันนะครับ แต่บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆนะครับ แห้งๆครับ แล้วดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ หัวน็อตสวยงามมากๆครับ ฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ นี่ อันนี้คือเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ เดิมไม่เดิมจะสังเกตง่าย ๆนะครับ สีบนฝากระโปรงของเขานะครับ หรือว่าสีตรงคานหน้านะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ จะไม่ใช่สีดำเงาเหมือนตัวรถนั่นเองนะครับ ถ้าพ่นใหม่เขาจะเป็นสีดำเงาเลยนะครับ แต่คันนี้ผมการันตีได้เลยว่าโครงสร้างเดิมทุกจุดแน่นอนครับ ฝากระโปรงนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนก็ยังสวยงามนะครับ ไม่มีฉีกขาดครับ เอาไปคันนี้การันตีได้เลย พร้อมใช้งานทันทีขับขี่สนุกสนุกใช้งานในชีวิตประจำวันสบายๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่ ML คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวสองหนึ่งเอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ ML คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปครับ ให้ดูรอบเกียร์ก่อนนะครับ ผมบอกนิดนึงว่าคันนี้ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้ามาครับ ตอนออกตัวเขาจะพุ่งนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมคือขับดีมากเลยนะครับสำหรับ ML คันนี้ครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับโยโกฮัมม่าครับ ไม่มีสายไม่มีโยนนะครับ เทโค้งได้เลยครับ แล้วตัวเลขของเรือนไมล์ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบไมล์นะครับ แต่ส่วนตัวเลขตรงหน้าจอนะครับ ที่เป็นดิจิตอลก็จะเป็นแบบไมล์แบบกิโลนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ 80 นะครับ รถขับนิ่มมากๆนะครับ ช่วงล่างเครื่องเกียร์คือแจ๋วเลยครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราลองความเร็วกันเล็กน้อยนะครับ ไปครับ ดูเอาครับ แป๊บเดียวนะครับ 80 แล้วนะครับ 100 แล้วนะครับ อัตราเร่งเขาค่อนข้างดีมากนะครับ สำหรับตัว 204 ม้าคันนี้นะครับ กับน้ำหนักตัวรถของเขาเกือบ 3 ตันนะครับ เร่งปูดปาร์ตเลยนะครับ แล้วดูระบบเบรกของเขาครับ นี่ครับ เอาอยู่แน่นอนครับ และเสียงเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องดีเซลก็ตามนะครับ แต่เสียงห้องเครื่อง ไม่ดังเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่าเราขับขี่เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีมากๆนะครับ และวิสัยทัศน์การมองนะครับ ดูเอาครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ขับง่ายขับสบายนะครับ ขับขี่ชิลๆออกต่างจังหวัดในเมืองได้หมดนะครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับ เบาะของเขาก็ใหญ่โตนะครับ ขับสบายๆเลยครับ นี่นะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงตึงตังนะครับ ตะกี้ถนนรอยต่อไม่เรียบนะครับ ผม test ให้ดูเลยนะครับ ช่วงล่างก็ firm ๆนิ่งๆครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ ไปฟังกันเลยครับ และในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 888,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้นะครับโอนฟรีสไลด์ฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ได้ ML 250 หล่อๆ AMG แท้ๆทั้งคันแบบนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ สมัยป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 4.6 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 888,000 บาทแล้วเท่านั้นนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ ML ในชั่วโมงนี้นะครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือนะครับ ให้ด้วยนะครับ อยากจะ service ตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลให้อย่างแน่นอนนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่า ML 250 คันนี้นะครับ สวยงามมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่าได้ AMG แท้ๆ ทั้งคันแบบนี้นะครับ รถมือเดียวสีดำสวยๆ ไปใช้งานนะครับ ขับไปไม่มีเขินแน่นอนครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้า ML 250 ดีเซลคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ